มีคำถามเพื่อนๆมานะครับว่าใช้ปรินเตอร์ Epson LQ310 นะครับเจอปัญหาการเชื่อมต่อนะครับปรินเตอร์ขึ้นออฟไลน์นะครับไม่สามารถสั่งปริ้นงานได้นะครับ คราวนี้เราจะมีวิธีการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่ลำดับวิธีการตรวจสอบกันครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับเป็นปรินเตอร์ Epson LQ310 นะครับผมทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วมีการเชื่อมต่อผ่านสาย USB นะครับ มาที่โน้ตบุ๊กของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไล่ลำดับวิธีการตรวจสอบเป็นขั้นตอนนะครับ ว่าถ้าหากเราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไงครับ
ตลับผ้าหมึกสำหรับปรินเตอร์ LQ310 นะครับความยาว 14 เมตรนะครับใช้งานได้ยาวนานนะครับและที่สำคัญนะครับผ้าหมึกไม่เยิ้มครับช่วยป้องกันหัวเข็มด้วยครับหากเพื่อนๆสนใจครับสามารถติดต่อสอบถามได้ผมและทีมงานครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่หน้าของ Driver and Printer ก่อนนะครับ วิธีการนะครับให้เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปเลือกหน้า Driver and Printer แล้วคลิกขวาเข้ามานะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปดู Driver ชื่อ Driver Printer ของเรานะครับ ในที่นี้คือ LQ310 นะครับ หากเราทำการเชื่อมต่อสายแล้วมันขึ้นตัวแบบนี้นะครับ คือเป็นตัวบางๆ จางๆ จืดๆ แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ connect กันนะครับ หรือมันไม่ออนไลน์กันนะครับ คราวนี้วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับ ให้เราทำการลบ driver เก่าออกไปก่อนนะครับ remove ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการลบ driver เก่าไปแล้วนะครับ อย่าลืมลบไปที่ตัวหัวข้อ Program and Feature ตัวนี้ด้วยนะครับ บางครั้งตัว driver มันลบไม่หมดนะครับ ในตัวหน้า Driver and Printer ครับ ให้ลบในหน้านี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการล้างโปรแกรมเก่าออกให้หมดเลยครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องครับ โยงสายมานะครับทำการเชื่อมต่อสาย USB ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วตรวจสอบดูนะครับว่ามันมีการ detect driver เกิดขึ้นไหมนะครับ ของผมเนี่ยมันเคยเจอแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ detect แล้วก็ลง driver โดยอัตโนมัติครับ อันนี้คือเป็นปกติของ driver หรือ Windows ที่ตรวจสอบแล้วเจออุปกรณ์นะครับ กรณีต่อไปนะครับ ผมจะลองเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ผมเสียบสาย USB เข้าไปใหม่นะครับ ในขณะนั้นผมเปิดเครื่องปรินเตอร์ไว้อยู่นะครับ แล้วมาดูครับ จะสังเกตนะครับว่าตัว driver ก็ยัง detect อยู่นะครับ แต่มันไม่ได้ขึ้นเป็น driver ขึ้นมานะครับ แสดงว่า Windows รู้จักอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ลงเป็นเครื่องปริ้นให้เราสั่งปริ้นได้ เพราะว่าเรายังไม่มีตัว driver ตัวเต็มในการ install นะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจออย่างนี้ครับ ก็แสดงว่าเราหาตัวอุปกรณ์เจอ Windows หาตัวอุปกรณ์เจอนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด driver ตัวเต็มของ LQ310 มานะครับ แล้วก็ทำการ install ตามลำดับครับ แล้วตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องปริ้นให้เราครับ แต่มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ หากเราเสียบสายเข้าไปแล้วนะครับ แล้วตัว Windows ไม่เห็นตัวปรินเตอร์นะครับหรือไม่เห็นอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อนะครับแสดงว่าอาจจะเกิดปัญหาที่ตัวสาย USB นะครับให้เราทำการเปลี่ยนสาย USB ดูก่อนนะครับหากเปลี่ยนสาย USB แล้วมันเด้งขึ้นมานะครับก็แสดงว่าเป็นที่สาย USB ของปรินเตอร์ของเรานะครับแต่หากเราเปลี่ยนสายแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับคือมองไม่เห็นอุปกรณ์ไม่ detect อะไรขึ้นมาเลยนะครับให้เราทำการลองเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ที่ทำการเชื่อมต่อดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่าตัวปรินเตอร์ของเราเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับโดยที่หากเราเปลี่ยน PC ในการเชื่อมต่อแล้วนะครับเปลี่ยนสายแล้วนะครับแล้วตัว Windows ก็ยังไม่ detect ตัวเห็นอุปกรณ์ขึ้นมาอีกนะครับก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่ตัวพอร์ต USB ของปรินเตอร์นะครับก็ทำการส่งให้ช่างตรวจสอบดูอีกทีครับอันนี้เป็นวิธีการทดสอบขั้นสุดท้ายนะครับหากเราเปลี่ยน PC แล้วก็ยังไม่หายนะครับให้เราทำการดาวน์โหลด driver ตัวเต็มมานะครับจากตัว Search Engine นะครับแล้วทำการ install ดูก่อนนะครับแล้วลองดูว่าเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วลง install โปรแกรมแล้วเนี่ยเขายังเห็น driver ของเครื่องปริ้นอยู่หรือเปล่านะครับหากยังไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับก็ทดลองทำการส่งเครื่องปริ้นให้ช่างตรวจสอบอีกทีครับนี้นะครับโอกาสที่เครื่องปริ้นตัวพอร์ต USB ของเครื่องปริ้นจะเสียนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่น้อยมากนะครับให้เพื่อนๆลองทดสอบดูก่อนนะครับลอง install โปรแกรมตัวเต็มนะครับแล้วลองเปลี่ยนสาย USB แล้วเปลี่ยน PC ที่เชื่อมต่อดูก่อนครับหากทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับยังไม่หายนะครับก็ลองส่งตัวปรินเตอร์ให้ช่างตรวจสอบดูอีกทีครับ